สวัสดีค่ะ อาจารย์บีพันชิตานะคะ วันนี้ก็มาดูดวงให้สำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน 2560 นะคะ มาดูกันที่เรื่องแรกเลยเนาะ การงานเป็นยังไงบ้างคนที่มีหน้าที่การงานอยู่แล้วเนาะภายในเดือนมิถุนายน การงานถือว่าดีมากนะคะ อยู่ในเกณฑ์ลื่นไหล สิ่งอะไรที่คุณทำไว้ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวหรือเจ้าของกิจการหรือว่ารับราชการ หรือว่ารัฐวิสาหกิจเป็นลูกจ้างเขาเนี่ย ทุกอย่างนะคะที่คุณกำลังทำกำลังผ่านไปได้ด้วยดี หรือว่ากำลังเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ เป็นไปอย่างชิลๆนะคะ เป็นไปอย่าง ไหลลื่นนะคะ สมดังที่คุณตั้งใจหรือว่าคุณวางแผนมาดีแล้วเนี่ย ก็จะเป็นดังใจนึก การค้าขายก็จะค่อยๆไหลลื่นไหลลื่นได้นะคะ มันก็อยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ นะคะ มันการงานของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากนะคะ ทุกอย่างกำลังเป็นไปได้ดีนะคะ เป็นไปแบบสบายๆ ถ้าคุณไม่คิดถึงเงินหรือว่าเขาเรียกว่าอะไร ไม่น่าเงิน ไม่คิดถึงเงินมากจนเกินไปนะคะ เงินก็จะวิ่งเข้าหาคุณนะคะ แต่ถ้าคุณคิดมีแต่ว่าจะเอาเงินจะเอาเงินอย่างเดียว เงินก็จะวิ่งออกจากคุณ แต่มานะตอนนี้คุณทำธุรกิจด้วยความรัก ทำงานด้วยความรัก ทำด้วยความสุขนะคะ ทุกๆอย่างก็กำลังจัดเรียงมา แบบเรื่อยๆนะคะ หลั่งไหลเข้ามาหาตัวคุณ ถือว่าคุณมาถูกทางแล้วเนาะ สำหรับใครที่มีครูนะคะ หรือว่าระลึกถึงบุญคุณของครูครูบาอาจารย์ ก็ขอให้ ระลึกถึงอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ทำดีตลอดเสมอต้นเสมอปลาย ไพ่กำลังจะบอกว่า สิ่งที่คุณทำความดีดีอยู่แล้วให้ทำต่อไปนะคะ แต่ถ้าสิ่งไหนที่คุณมองว่ามันยังไม่ดี หรือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีให้คุณละเลิกซะ และให้ปรับตัวเปลี่ยนตัวแล้วดวงของคุณจะดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ แล้วสำหรับคนที่ยังไม่มีงานล่ะ จะมีเกณฑ์ได้มีงานไหม สำหรับคนที่ไม่มีงานนะคะ ก็จะมีเกณฑ์ได้งานเนาะ นี่ให้คุณเนี่ย ขยัน สมัครงานหน่อย ไม่ใช่สมัครที่เดียวแล้วรออย่างเดียวไม่ได้นะคะ คุณต้องสมัครหลายๆที่หน่อยเนาะ อย่างน้อยก็สมัครไว้สัก10ที่แล้วกัน นะคะ ไปยื่นสมัครเอาไว้นะคะ ภายใน10ที่เนี่ยมันก็จะมีสัก1ที่ที่เลือกคุณ แต่ถ้าคุณสมัครน้อยเกินไปเนี่ย มันก็ ถ้าดวงคุณบุญของคุณยังไม่ถึงด้วยมันก็จะได้ยากนะ แต่อาจารย์กันไว้ให้เลยให้คุณไปสมัครประมาณสัก10ที่ เดี๋ยวก็จะมีสักที่2ที่3ที่เนี่ยเรียกคุณแน่นอนนะคะ แต่ถ้าคุณสมัครไว้แค่1 2 3 3ที่นี้ก็อาจจะไม่เรียกคุณนะคะ แต่อาจารย์บอกเลยว่าก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานเข้ามานะคะ ถ้าคุณไปยื่นร่อนไปสมัครไว้ตอนนี้ก็มีเกณฑ์อีก เป็นหลักอาทิตย์สัก2อาทิตย์ข้างหน้าเนี่ยก็มีเกณฑ์จะได้งานเข้ามานะคะก็ขอให้ไปสมัครนะคะถ้าคุณอยู่เฉยๆนะไม่มีทางที่ไหนเขาจะเรียกคุณนะคะให้ไปสมัครเอาไว้นะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้งาน อันนี้สำหรับคนที่ตกงานอยู่เนาะหรือว่ายังไม่ได้งาน ก็มีเกณฑ์จะได้งานนะ ต่อไปทางการเงินคนที่เกิดวันอังคารการเงินจะเป็นยังไง พูดถึงนะคะทางการเงินเนี่ย แต่ขึ้นมาถ้าทุกท่านเห็นก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องหัวใจใช่ไหมคะ ก็ให้ระมัดระวังนิดนึง ให้ระวังคนในที่ทำงานนะคะหรือการที่คุณร่วมลงหุ้นหรือว่าลงธุรกิจกับใครเนี่ยให้ระวังจะโดนโกงหรือว่าโดนหักหลัง หรือทำให้ผิดใจกันนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำนะคะคนที่เกิดวันอังคารถ้า ไม่ลงทุนหรือว่าไม่หุ้นกันเนี่ยจะดีกว่าไหม สำหรับคนที่หุ้นไปแล้วนะคะ ให้ตรวจสอบทางบัญชีให้ดีหรือว่าเข้าไปเช็คธุรกิจของคุณให้ดีนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะมีการหักหลังหรือว่าโกงกันเกิดขึ้นนะคะภายในเดือนมิถุนายนทำให้คุณกับผู้ถือหุ้นหรือว่าเพื่อนร่วมหุ้นของคุณเนี่ย ผิดใจกันได้ หรือคนที่ไม่เคยรู้มาก่อนคุณก็จะได้รู้ นะคะภายในเดือนมิถุนายนเนี่ยคุณจะได้รู้ว่าใคร คิดไม่ซื่อกับคุณหรือว่าใครโกงคุณ นะคะมันจะเกิดปัญหาแน่นอนภายในเดือนมิถุนายนมันให้ไปเตรียมรับมือให้ดีนะคะหรือถ้าใครมีเอกสารหรือหลักฐานและเก็บไว้ให้ดีนะคะ เมื่อถึงวันมันอาจจะต้องใช้ ถ้าในพูดในเชิงธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือครอบครัวเราก็ต้องแยกให้ออกนะคะว่านี่มันคือธุรกิจนะคะเราก็ให้เตรียมตัวด้วย อาจจะเรื่องงานอาจจะส่งผลทำให้มีเกี่ยวกับการต้องขึ้น ลงขึ้นศาลหรือว่ามีคดีความเกี่ยวกับการงานเพราะถ้ามีการโกงเกิดขึ้น ก็จะต้องมีเกี่ยวกับทางคดีความด้วยนะคะ ก็ให้คนที่เกิดวันอังคารระวังด้วยนะคะ สำหรับทางการเงินจริงๆแล้วถ้าไม่หุ้นจะดีกว่าเนาะ แล้วถ้าคนที่กำลังจะทำธุรกิจล่ะ ควรจะลงหุ้นไหมหรือไม่หุ้นดี จริงๆแล้วควรทำเดี่ยวอะค่ะนะคะไม่ควรทำหุ้นไม่ควรลงหุ้นนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารช่วงนี้นะเพราะมีเกณฑ์ไม่โอเคหรือถ้าใครที่คิดอยากจะทำธุรกิจจริงๆเนี่ยแล้ว ยังตัดสินใจไม่ได้หรือว่าลังเลก็โทรมาปรึกษาอาจารย์บีเป็นการส่วนตัวได้นะคะเดี๋ยวตอนท้ายเนี่ยอาจารย์บีจะให้เบอร์ไว้นะคะ ก็เป็นการเช็คดวงส่วนตัวเนาะ แต่ถ้าพูดถึงแล้วก็ถ้าใครที่หุ้นไปแล้วแก้ไขไม่ได้เนี่ยก็ให้ไปตรวจสอบหรือว่าเช็คให้ดีนะคะจะได้หาวิธีป้องกันแก้ไข นะคะเพราะมันมีเกณฑ์เนาะ ต่อไป ทางความรักบ้างเรื่องความรัก คนที่เกิดวันอังคารนะคะความรักคนมีคู่อยู่แล้วเป็นยังไงบ้าง สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ บอกกันเลยว่าจริงๆแล้ว ก็มีปัญหาระหองระแหงกันแต่ถามว่าเลิกกันไหมไม่เลิกกันหรอกค่ะเพราะจริงๆแล้วเหนือเหตุเหนือสิ่งอื่นใดพวกคุณก็คือรักกันมากนะคะมีความทุ่มเทใส่ใจซึ่งกันและกันมีการแบ่งเบาภาระซึ่งกันและกันช่วยเหลือเกื้อกูลเพราะถ้าคุณช่วยเหลือเกื้อกูลกันแบบนี้นะคะต่อให้มีปัญหาระหองระแหงเข้ามากวนใจนะคะรู้สึกไม่ดียังไง แต่สิ่งดีๆเหล่านี้มันก็จะมาหักล้างไอ้สิ่งไม่ดีหมดอะค่ะ มันก็เลยจะทำให้ชีวิตคู่ของคุณโอเค เหมือนกับถ้อยทีถ้อยอาศัยเกื้อกูลกันไปมันก็จะทำให้อยู่กันได้เรื่อยๆนะคะ สำหรับคู่ไหนนะคะที่มีปัญหาเราไม่ค่อยพูดคุยกันนะคะให้เปิดใจคุยกันเลยนะคะอย่าคิดไปก่อนอย่าคิดไปเองว่าเขาจะคิดอย่างนั้นคิดอย่างนี้ให้เปิดใจคุยกันนะคะแล้วผลที่ได้กลับคืนมาคุณจะรู้สึกรู้อย่างเงี้ยพูดไปตั้งนานแล้วนะคะเพราะฉะนั้นขอให้เปิดใจคุยกันมีปัญหาอะไรปัญหาการเงินการงานหรือว่าธุรกิจหรืออะไรขอให้คุยกันนะคะหรือไม่พอใจตรงไหนขอให้บอกกันนะคะเพราะฉะนั้นความรักของคุณก็ยังดำเนินต่อไปได้เนาะ แต่ก็มีปัญหาระหองระแหงเข้ามาเรื่องปกติ ต่อไปสำหรับคนที่ โสดนะคะจะมีเกณฑ์ได้มีคู่ไหมภายในเดือนมิถุนายน จริงๆแล้วคุณนี่ก็มีตัวเลือกเยอะนะคะ มองไว้เยอะเหมือนกันนะคะ จริงๆแล้วก็มีคนที่เป็นตัวจริง ที่คิดเอาไว้แต่ด้วยณสถานะตอนนี้ กำลังมองหลายๆคนเพื่อที่จะเป็นตัวเลือกอยากจะเลือกให้ดีที่สุด สำหรับผู้หญิงนะคะก็มองหาผู้ชายที่เพียบพร้อมหรือว่าเข้าอกเข้าใจในตัวคุณเนาะ นะคะ แต่ถามว่ามีเกณฑ์ไหมก็มีเกณฑ์ได้คู่นะคะแต่ก็ขอให้เลือกให้ดีแล้วกันมีตัวเลือกเข้ามาเยอะมันก็จะมีหลากหลายรูปแบบให้เปรียบเทียบก็ขอให้เลือกให้ดีเลือกคนที่โอเคจริงๆอะนะคะ ก็มีเกณฑ์จะได้มีคู่นะคะสำหรับคนโสด ต่อไปนะคะ ทางเรื่องสุขภาพคนที่เกิดวันอังคารสุขภาพเป็นยังไงบ้าง เรื่องสุขภาพนะคะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่ค่อนข้างดูแลตัวเองพอสมควรนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกินนะคะการดูแลตัวเองด้วยการบำรุงนะคะก็ค่อนข้างจะดีนะคะถามว่าจะมีโรคอะไรเข้ามาไหมณตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่มีนะคะถ้าดูแลตัวเองดีแบบนี้ก็ยังไม่มีนะคะ แต่คนที่เกิดวันอังคารเนี่ยก็จะมีช่องทางอื่นๆนะคะให้กับตัวคุณเพิ่มมากขึ้นจะเป็นโอกาสเข้ามาให้เพิ่มมากขึ้นส่งผลที่ดีต่อทางการเงินเหมือนที่อาจารย์ดูไปตอน ช่วงทางการเงินการงานให้กับคุณว่าการเงินการงานจะเป็นไงการงานก็จะมีช่องทางเข้ามาคืออันนี้อาจารย์ถามเรื่องสุขภาพแต่มาขึ้นทางเรื่องการงานให้กับคุณด้วยเนาะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะแต่ถ้าจะให้ดีเลยคือเรื่องสุขภาพจะให้ระวังในเรื่องของระบบขับถ่ายนะคะก็อยากให้ถ่ายให้เป็นเวลาหรือถ้าท้องผูกก็อาจจะทานนมเปรี้ยวอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าทานอะไรให้มันขับถ่ายดีขึ้นนะคะระบบขับถ่ายอาจจะมีปัญหานิดหน่อยแต่ถามว่าเป็นผลอะไรมากไหมก็ไม่มากค่ะ นะคะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร ต่อไปเรื่องอุบัติเหตุคนวันอังคารมีเกณฑ์อุบัติเหตุไหมภายในเดือนมิถุนายน บอกเลยว่าไม่มีนะคะคนที่เกิดวันอังคารไม่มีเกณฑ์อุบัติเหตุนะคะแต่ก็อย่างที่บอกให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ โดยทั่วไปแล้วโดยรวมก็ไม่มีเกณฑ์อุบัติเหตุก็คือถือว่าเดือนมิถุนาเนี่ยคนที่เกิดวันอังคารก็คือจะดวงดีขึ้นนะคะในเรื่องของทีการงานในเรื่องของการเงินเรื่องคู่ครองก็ถือว่าดีหมดเลยค่ะเพราะฉะนั้นก็ขอให้รักษาสิ่งดีๆอย่างเงี้ยเอาไว้นานๆนะคะ ทีนี้สำหรับใครที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวหรือว่าต้องการเช็คดวงเป็นการส่วนตัวเนี่ยก็ติดต่อมาได้ใน Facebook ดูดวงอาจารย์ตู่อาจารย์บีนะคะ หรือต้องการ บูชาวัตถุมงคลนะคะก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะหรือโทรเข้ามาที่เบอร์ 0974697935 นะคะ อย่างแหวนพี่หยกจะช่วยในเรื่องของป้องกันอุบัติเหตุนะคะขอบคุณค่ะ